สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้ววันนี้เรา จะพาไปโหลด Crisis:S กันนะครับ ดูที่ว่าตั้งแต่โหลดเริ่มโหลดแล้วก็ติดตั้งแล้วก็เล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับเรา เข้าไปในPlay Store นะ แล้วก็ พิมพ์คำค้นหาว่า Crisis เข้าไปใน Play Store นะครับก็พิมพ์ Crisis ค้นหาเข้าไปปั๊บมันก็จะเจอ นี่เลย Crisis:S นะครับพบเลย แล้วก็พร้อมให้เราติดตั้งเรียบร้อย ครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยมันจะมี เนี่ยภาพตัวอย่างเห็นไหม เราไปดูภาพตัวอย่างของ Crisis:S กันเลยว่ามัน น่าสนใจแค่ไหน นี่นะครับ ลองเลื่อนไปดูนี่ไง ภาพสวยนะเป็นเกมที่ภาพสวยและเป็นเกมใหม่ เมื่อกี้ลืมให้ดูเกมใหม่เขาเพิ่งจะเปิดให้เล่นเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ครับ อันนี้ดูภาพตัวอย่างของ Crisis:S นะ นางเอกของเราเหมือนจะเป็น Android เปล่าเนี่ย เพราะว่า ลักษณะดวงตาเนี่ย ดวงตาข้างด้านซ้ายของเธอเป็นอะไรเนี่ย เป็น Android เปล่าเนี่ย น่าแปลกนะ ต้องลองเข้าไปเล่นดู หมดแล้วนะครับ ครับ หมดแล้วนะ เนี่ยหมดแล้ว เราไปดูที่ว่า Crisis:S เนี่ยเขาเริ่มให้เล่นตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยว มีการซื้อภายในแอป ไม่มี ตอนก่อนที่มีบอกอยู่ตอนนี้หายไปไหนแล้ว ดูตรงไหน เดี๋ยวเจอแล้วจะ แคปไปให้ดูนะ เราก็ติดตั้งกันเลยแล้วกันนะ ติดตั้งกันเลย นะครับ ติดตั้งที่อันนี้เลยติ๊กปั๊บติดตั้ง Crisis:S โอ้100 เมกเอง นะครับเป็นเกมที่ไฟล์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ100 เมกเป็นเกม RPG นะ มีคนดาวน์โหลดไปแล้ว มากกว่า 100,000 มากกว่า 100,000 โหลด มากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ นี่นะติดตั้งเรียบร้อย เปิดกันเลย นะครับก็มีการให้อนุญาตเราก็อนุญาต เอ้ยโทษทีเราอนุญาตแต่ไม่จิ้มปฏิเสธอนุญาตอนุญาต อนุญาตนะครับอนุญาตไม่อนุญาตเดี๋ยวเล่นเกมไม่ได้ กำลังตรวจสอบข้อมูลรอสักครู่ ข้อมูลตอนนี้กำลังโหลดอยู่นะครับ สักครู่หนึ่งแต่ว่าเกมนี้ที่น่าสังเกตก็คือภาพ เหมือนเป็นภาพ title ของเขาเนี่ยสวย สวยมากเลยแต่เวลาเข้าไปเล่นเนี่ยเหมือนตัวละครจะเล็กไปสักนิดนึง แต่ก็ยังไม่เล็กมากนะ ยังไม่เล็กมากแล้วก็สามารถที่จะ zoom in ได้ ก็ยังตัวละครก็ยัง ใหญ่กว่าState of Survival อ่ะ ในช่วงนี้จะเสียเวลาโหลดแป๊บหนึ่งเวลาเราดาวน์โหลดใหม่ๆ เดี๋ยวบางทีเราอาจจะต้องตัดตรงนี้ออกไปบ้าง เพื่อให้มันเร็วก็บอกว่าให้เล่นขณะนี้เราก็ติ๊กไป นะครับ เล่นขณะนี้ตรงกลางแจ้งเตือนนะด้วยข้อมูล ลงเกมใหม่ครับที่แล้วเนี่ยเราก็อ่านไปแล้วก็ตกลง ไม่ตกลงก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ตกลงก็เล่นไม่ได้ครับ เนื้อหาใหม่ในเกม นะครับ รู้แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Southeast Asia นะครับเป็นเซิร์ฟที่110นะครับ อันนี้คือ title ของเขา title สวยมากเลยนะสวยมากเลย เนี่ยตัวละครเอกก็สวยมากหล่อเท่ไปเลย นะสไตล์พระเอกเกาหลีเลยนะเนี่ย เราก็ติ๊กเลยแล้วกันครับ ติ๊กเข้าสู่เกม โอ้โหตัวละครหญิงก็ โหเจ็บเลยเจ็บจริงๆ สวยมากสวยมากน่ารักมาก ออกแบบได้สุดยอด นะครับ เฮงเฮงเฮงเอาชีวิตรอดถึงวินาทีสุดท้าย นี่คือเรื่องราวการต่อสู้ได้ Crisis:S เดี๋ยวพอเข้าไปแล้วมันจะมีเนื้อเรื่องให้อ่าน เนี่ยโอ้สนามรบสุดเร้าใจแข่งขัน อะไรเนี่ย ความดวงแข็งอ๋อ เดี๋ยวได้รู้กันเดี๋ยวได้รู้กัน เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ ตัวอย่างโหมดเล่นนะครับตัวอย่างโหมดเล่นแล้วก็ยืนยัน ตัวอย่าง แล้วก็มีของมาให้เลยพอเข้าเกมปั๊บมีของให้เลยแล้วก็รับสิ นี่ก็มี Special Event แจ้งให้เรานะเป็น title บอกให้เราว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูกัน นะครับ ให้ของพอเข้ามาปั๊บได้รับของเลยเราก็รับนะครับรับของไปเลย นะเล่นง่ายไม่ยากเลยนะครับ ตัวละครก็ชื่อ จาเซีย นะจาเซียแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อได้นะ เราเปลี่ยนชื่อตัวละครตัวนี้ได้มันจะมีเมนูให้เปลี่ยนชื่อแต่นี้เราเริ่มเล่นเราก็ยังไม่ต้องอะไรก็ได้เราเล่นไปตามนี้ก็ได้ครับเพื่อ save เวลา วิธีเล่นก็คือก็จะต้องไล่ไปตามเนี้ย ไปตาม quest ตามคำแนะนำของเขาเนี่ย นี่นะครับ เนี่ย อย่างนี้เรื่องกิลเรายังไม่เข้ายังไม่ต้องเข้าแล้วกันกิลเนี่ยเอาไว้ที่หลังก็ได้ เราก็เริ่มไปตามเนื้อเรื่องก่อนว่าเนื้อเรื่องให้เดินเรื่องยังไงนะครับ ก็ไปได้เลยติ๊กปั๊บ นะครับไปได้แล้วนะครับ นี่ ไปลุยแล้ว จาเซียก็ไปละไปตาม quest นะครับ ไปศาสตร์ไปปราบ อะไรเนี่ย ปืนกลไฟเวทมนต์ ครับ ปืนกลไฟเวทมนต์หน้าตามันจะเป็นยังไงเนี่ย เป็น monster หรือเป็นปีศาจ นี่คือ fight แรกเลยนะ fight แรก ของตัวละครที่ให้มานี่เป็นตัวละครหญิงเหรอ เป็นตัวละครหญิงนะฮะเข้ามาก็มาพูดคุยกันกับเอลิซานะฮะพูดคุยกัน แล้วเราก็จะติ๊กที่แถบตัวหนังสือการพูดคุยก็จะ ผ่านไป เร็วขึ้นนะครับ ติ๊กก็จะผ่านไปเร็วขึ้นนะครับถ้าได้อ่านเนี่ยนะเราก็จะได้รับรู้เรื่องราวอรรถรส ของตัวเกมทำให้เราเล่นได้อย่าง สนุกสนาน มากกว่าปกตินะครับ แต่นี้ถ้าเราจะตอนนี้เราต้องการ save เวลา เพื่อแนะนำให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้เห็น คร่าวๆว่าลักษณะเกมมันเป็นยังไง เราก็จะข้ามพวกบทสนทนาไปก่อนนะครับ ให้เข้าไปสู่ฉากดำเนินเรื่องเลยนี่เข้าไปเจออะไรเนี่ย เจออะไรเอ่ย นะครับก็ต้อง เขาจะมีบอกนะครับ เจออะไรเอ่ยอะไรระเบิดเอ่ย เนี่ย โอ้โหตัวสื่อเล็กมากเลยโอ้โหนี่ถ้าเล่นในแท็บเล็ตน่ากลัวจะมันนะเนี่ย พอในมือถือก็เลยตัวนิดนึง แต่ว่าถ้า หนูๆน้องๆมาเล่นคงไม่มีปัญหาเพราะสายตาดีแต่ว่าถ้าเล่นนานๆก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับมันทำให้สายตาเรา ไปไว อาจจะสั้นเร็ว นะ นั้นจริงๆแล้วถ้าจะให้สนุกนะเกมแนวนี้มันต้องเล่นกับ แท็บเล็ตนะ จอสักประมาณ7นิ้วขึ้นเนี่ยโอ้กำลังสวยเลย ครับ เนี่ย เอาละครับลุยน่าดูเลยอันนี้คือตัวละครของจาเซียอันนี้ในระหว่างที่ลุยอยู่ตรงนี้ยังไม่เสร็จ ก็แล้วแต่จริงๆแล้วอาจจะเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเราไม่แตะไม่สั่งงานเพิ่มเนี่ยตัวละครก็จะลุยไม่เลิกเราก็จะแตะตัวต่อไป แตะต่อไปนะฮะ จะแตะ quest ต่อไป ดูที่ว่า quest ต่อไปไปเจออะไร ไปเจอกับบอส ฮะไปเจอบอส ตามธรรมดาของปกติของเกมสไตล์ RPG ซึ่งเรื่องมันยาวๆเนี่ย พอจะเปลี่ยน หน้า ฉากทีเนี่ยเปลี่ยนฉากทีเนี่ยก็จะต้องมีการโหลดใหม่ก็เสียเวลาตรงนี้นิดนึง นะครับไปแล้ว ไม่ใช่วิ่งธรรมดานะมี ให้นกกระจอกเทศให้ขี่ด้วย ตอนนี้ก็คือปล่อยให้มันเป็น auto ไป ครับ auto ในเกมนี้เขาเรียก bot นะอ๋อไปสู้กับไอ้เจ้าตัว บอสที่เป็นแมงมุมยักษ์ บอสแมงมุมยักษ์ บอสแมงมุมยักษ์นี่เลเวล140อ๋อ เข้าใจแล้วเจ้าเกมนี้เวลาเราเล่นไปแล้วเนี่ย เราลบแอปออกไปแต่มันยังเก็บข้อมูลเดิมของเราอยู่เสร็จแล้วพอเราติดตั้งกันใหม่ปั๊บมันก็จะไปเรียกข้อมูลเดิมลงมาสวม นะเพราะฉะนั้นถึงได้ ตัวละครถึงได้ มีพลังเยอะแล้วอ่ะทั้งที่เราเพิ่งจะเริ่มเล่นใหม่ แล้วก็เนี่ยต่อสู้กับ บอสซึ่งเป็นเลเวล140นะ บอสซึ่งเลเวล140นะปกติเกมประเภทนี้ทั่วๆไปแล้วเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยบอสก็จะพลังต่ำๆเพราะว่าตัวละครเราก็พลังเริ่มจากศูนย์ แต่นี้มา140เลย ก็เริ่มเยอะเลยอ่ะ เหมือนว่าพลังของเราก็จะ300,000กว่านั้นนะ ทั้งหมดกี่หลอดนะเหลืออีก20หลอด18หลอด17 14บอสใกล้จะตายแล้วแต่พลังของตัวละครเรายังไม่ยุบเลย นะ พลังตัวละครเรายังไม่ยุบเลยพลังของบอสนี่ใกล้ใกล้แล้ว ครับใกล้แล้ว แต่พลังของเราไม่ยุบเลยเสร็จแล้วเรียบร้อย ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับรางวัลแล้วเรียบร้อยแล้วก็ติ๊กหน้าจอไปนะครับ ติ๊กหน้าจอเพื่อรับรางวัลไป ทีนี้ เนี่ยถ้าเกิดเราลากไปในจอเนี่ยจอก็จะหมุนได้นะครับลากซ้ายไปขวา จอก็จะหมุนเขาเรียกอะไร180องศารอบตัวขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่างไม่ได้นะครับได้แต่ซ้ายขวาหมุนในแนวราบเนี่ย180องศา ครับ ต่อไปเราลองดูซิว่า quest เขาจะให้เราไปทำอะไรต่อ ให้เราไปทำอะไรต่อเอ่ย นี่ คลิกไปที่แถวนั้นเลยตัวละครก็จะวิ่งไป จะวิ่งแบบ auto ในนี้เขาเรียก bot นะ เนี่ยครับเขาเรียกจะ bot ก็จะใช้ bot นำเราไป ไปเจอบอสอีกตัวหนึ่ง ไปเจอบอสอีกตัวหนึ่ง โอ้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยพอเข้ามาปั๊บก็เจอเลยแต่บอสตัวนี้เลเวลแค่90เลเวลเขา90อะไรเอ่ย กระทิง กระทิงขมิ้น มีเขา รูปร่างเหมือนลูกผสมระหว่างกระทิงกับมนุษย์ โอ้เขางงเลยเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย แล้วก็ล้มลงแล้วครับ ได้รับของหลายชิ้นเลย แล้วจาเซียก็ยังมีปีกได้รับปีกอยู่แล้วก็แสดงว่ามาเอาข้อมูลเดิมมาซึ่งตอนก่อนเนี่ยเราเล่นไปแล้วหน่อยหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ลบแอปทิ้งเพื่อที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมกับเพื่อนๆตั้งแต่เริ่ม ติดตั้งไง แต่ว่าข้อมูลมันไม่ทิ้งมาเอาข้อมูลเก่ามาให้ ครับ อ่ะโอเคอีกสักตัวซิว่าเราจะไปเจอบอสอะไร ติ๊กไป วิ่งไปพลังสายฟ้าเอ้าอยู่นี่เองใกล้ๆกันนี่เองเจ้าบอสตัวนี้เลเวล130นะมันเป็นลักษณะเหมือนฉากแผนที่นะเหมือนฉากแผนที่ ในประเภท landscape อะ ในพื้นที่ภายนอก นะ ที่ในฉากแผนที่นี่ก็จะ เจอบอสอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ บอสตัวนี้รูปร่างเหมือน กึ่งผสมหุ่นยนต์ นะแต่ก็ดีไซน์ได้สวยดีนะดีไซน์พวก monster เนี่ยได้สวยดีแต่ตัวละครถึงแม้จะเล็กไปหน่อยก็โอเคเดี๋ยวลอง zoom in ที่ zoom in ไม่ได้แล้วนะครับสุดแล้วนะ zoom in ไม่สุดแล้วแต่ถ้า zoom out อ่ะ ฉากนี้ zoom out ก็ไม่ได้ zoom in ก็ไม่ได้นะครับ zoom out ไม่ได้อ๋อ zoom out zoom in ไม่ได้ก็อยู่ประมาณนี้เลย แต่ว่าหมุนได้ ครับหมุนซ้ายไปขวาได้ เพื่อดูฉากต่อสู้ด้านหลัง นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นมุมมองบุคคลที่3เราดูจากด้านหลังบอสได้ นะ ก็เห็นตัวละครทางเราเนี่ยอยู่ ด้านฝั่งโน้น หรือจะดูด้านเฉียงก็ได้ ก็ถือว่าดีนะดีไซน์เกมออกมาได้สวยนะ ล้มแล้วบอสหมดแรงข้าวต้มแล้ว ครับเจ้าบอสหมดแรงข้าวต้มแล้วแล้วก็เรียบร้อยเราก็ได้รับรางวัล ครับ ได้รับของมาก็ใช้งานทันทีไหมแล้วกดไปเลยใช้ทันที นะครับเราก็ใส่ทันทีเลยฮะ โอเค สำหรับ คลิปแนะนำการเล่นตั้งแต่เริ่มติดตั้ง Crisis:S ก็คงเอา ไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆเอาไว้คลิปหน้า ฮะเราจะมา พาเพื่อนๆกับท่านผู้ชมเนี่ยไปชม Crisis:S ในการต่อสู้ในด่านต่อๆไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ